สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจอยอีกแล้วนะคะ ช่อง Joy&Sofia channel นะคะ วันนี้จอยจะมาสาธิตการทอดไก่ KFC เราก็เรียกไก่ KFC ไปเรื่อยเนาะ แต่มันก็ไม่ใช่ไก่ KFC หรอกค่ะ มันเป็นไก่ชุบแป้งทอดค่ะ เนี่ย ไก่ชุบแป้งทอดที่จอยทำขายอยู่ทุกวันนี้นะคะ เนี่ย ก็จอยก็จะ ไก่จอยก็จะหมักไว้แล้วก็ใส่แป้งผสมแป้งอเนกประสงค์เนาะแป้งเวตาเมลบ้านเรา ของที่นอร์เวย์แล้วก็เอามาคลุกกับ เกล็ดขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไก่ของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ สุกได้ที่ก็จะสีก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ สีก็จะประมาณอย่างนี้เลย แล้วก็เราก็มาตั้งไว้แบบนี้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวจอยจะจัดกล่องให้ดูนะคะ ว่าเวลาจอยทำขายเนี่ยจอยจะจัดกล่องยังไงเนาะใส่ อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่จอยจัดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือหน้าตาที่จอยขาย อันนี้กล่องนี้เป็นกล่อง อาหารเย็นนะคะสำหรับอาหารเย็นกล่องมิตตักนะคะ ก็จะมีไก่3ชิ้น แล้วก็จะมีข้าวมีสลัดแล้วก็มีซอสถั่วแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะ ลูกค้าบางคนก็แพ้ถั่วก็ไม่กินถั่วก็ไม่เอาใส่ถั่วเนาะเจ้าก็จะเอาแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็หน้าตาไก่ทอดของจอยที่ขายทุกวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ค้าตัวเล็กๆ คนนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ